สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในเกม Dragon Raja เดี๋ยววันนี้ เราไม่ทำอาหารแล้วนะ เพราะว่า เวลของเราตันแล้วในเมนูที่ทำได้จะต้องเพิ่มเวลก่อนแล้วถึงจะเพิ่ม เมนูใหม่ๆอ่ะมาทำได้ ดังนั้นเราก็เลยว่าจะพาไปทำอย่างอื่น วันนี้ก็เลยจะพามาลงดันกันค่ะทุกคน ดันที่เราจะลงก็คือ Doom หรือว่าภาษาไทยก็คือน่าจะสิ้นโลกนะ เราคิดว่ามันก็ ยากพอสมควร หลายๆคนอาจจะลงไปแล้วแหละ แต่ก็อาจจะมีหลายๆคนหรือบางคนที่ ยังไม่ได้ลงหรือเปล่า แล้วก็จะมาบอกทริคนิดหน่อยแล้วกัน เอาล่ะ ไปลองกันเลยค่ะ ก็เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็คือว่าเวลาเราทำ quest ไปอ่ะ ดูนะ ถ้าเราลงดันไปแล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นว่า complete เราก็เลยเหมือนแบบจะหาเปิดด่านลงซ้ำอ่ะไม่ได้ แต่ความจริงอ่ะมันลงซ้ำได้นะทุกคน โดยที่เราก็ไปหา NPC ที่อยู่รอบๆน้ำพุนี่แหละ ทุกด่านเลยนะ เราสามารถลงซ้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบผีร้ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาหา NPC เอา แต่อย่างวันนี้เราจะพาไปลง Doom หรือว่าสิ้นโลกนะคะ ใน แบบ Challenge หรือว่ายากเลยระดับที่ 4 ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงโซโล่นี่แหละ จริงๆเราว่าเห็นคนทำคลิปโซโล่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน จริงๆเราอยากลงเป็นทีม แต่ว่าเพื่อนไม่ on น่ะ เพื่อนหลับอยู่ <laughs> ตอนนี้เพื่อนยังไม่ตื่น เราก็เลยจะลงโซโล่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายควบคู่ไปด้วยละกันว่าถ้าลงมาเป็นทีมอ่ะ ควรจะต้องทำยังไงเนาะ ป่ะ เอาแล้วนะ เริ่มแล้วนะ ก็สายตีนิดนึง เพราะว่ามาตีคนเดียวเนาะ วิ่งไปเลยจ้า เปิดช่วยตีด้วยจ้า จะว่ายากก็ยากพอสมควรนะคะด่านนี้ แต่ถ้าเราแบบรู้ทริคอะเราก็ สบายขึ้นเยอะอะก็คือผ่านง่ายอะ บางคนชวนลงนี่คือแบบไม่ไหวไม่ไหวไม่ยอมลงเงี้ยก็มีนะ แต่เราว่าอยากให้ทุกคนลอง คือกว่าเราจะผ่านเอาจริงๆอะเราก็หลายรอบเหมือนกันนะ หาข้อมูลกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยว่าเขาทำยังไงกันเขาถึงผ่าน ซึ่งพอเรารู้ทริคเราก็ผ่านจริง มันอาจจะยากหน่อยตอนแรกๆ ก็พยายามอะนะ สู้ๆ เอาละค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นมอนแรกๆอยู่เนาะ ก่อนบอสตัวแรกก็ไม่มีอะไรลงมาก็ตี ถ้ามาเป็นทีมทุกคนก็ช่วยกันตี แต่หลังจากนี้ต่างหากที่มันจะยากนะ ขอตีก่อน อ่ะ บอสแรกจะมี2ตัวนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นลมกับตัวที่เป็นไฟเนาะ ถ้าเราลงมาลงแบบว่าหลายคนน่ะ เป็นทีมอ่ะ จะ2คน3คนอะไรอย่างเงี้ย จะให้คนที่ถึกๆหน่อยเป็นคนลาก แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราลงคนเดียว จริงๆมันก็ไม่ยากนะ แบบแอส แบบปืนอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่างเงี้ย เราก็ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ลากมอนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นทีมที่มีดาบก็ให้ดาบลาก แล้วเพื่อนๆน่ะ คนอื่นน่ะ ก็ตามตี ตามข้างหลังบอสนะคะ อย่าแบบไปแทรกข้างหน้า ไม่งั้นเดี๋ยวบอส2ตัวมันจะแตกแถวกัน ทริคในทีมที่เวลาเราลงกับเพื่อนน่ะ ก็คือให้ดาบลาก แล้วคนอื่นตามข้างหลังบอส แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ พยายามอย่าให้มันแยกจากกัน ไม่งั้นมันจะยาก แต่สมมุติว่าถ้าตีไปตีมาแล้วแบบเกิดอุบัติเหตุมันแยกจากกัน ก็มันตามใคร2คนนั้นก็วิ่งเลย วิ่งนำ เพื่อนคนอื่นก็ตามตีเหมือนเดิม พยายามรักษาเลือดของตัวเองไว้ เห็นหัวใจไหม มันเป็นชีวิตของเรา พยายามรักษาไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวพอไปถึงบอสสุดท้ายอ่ะ มันจะมีจังหวะที่แบบหลบยากอ่ะ เราจำเป็นจะต้องตายอ่ะ แล้วก็ใช้หัวใจนี่แหละที่จะทำให้เรารอด ถ้าเราเหลือหัวใจน้อยอ่ะ แล้วเราจำเป็นต้องตาย มันก็จะไม่ผ่านด่านไง เพราะเราตายใช่ไหม เนี่ย ไม่ยาก ตีไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆตี ใจเย็นๆเนาะแล้วดูนะ เวลาที่แบบเราลงครบแล้วนะ ชอบเปิดกล่องได้ดีๆ เวลาที่เรายังไม่ได้ลงอ่ะ จะลงมาเอารางวัลเนี่ย เปิดได้แต่ B พอมาตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไร ตีมอนเฉยๆ ตีไปเลย จริงๆเราลงคลิปนี้จะว่าช้าก็ช้าแหละ เพราะว่าหลายคนก็คงผ่านแล้ว แต่มันก็ยังเหมือนมีหลายคนที่เขาแบบยังไม่รู้ทริคอะไรอย่างเงี้ย จะเชิญชวนให้ทุกคนมาลง Doom 4นะคะ <laughs> พอมานี้ปุ๊บ มันจะมีวาร์ป เราก็เข้าวาร์ปเลย ไม่ต้องไปกระโดด ทีนี้ตรงนี้จะเป็นบอสที่2 ซึ่ง มันจะมี2เคสนะ ถ้าเรามาในตอนที่ในแมปฝนตกอ่ะ อยู่ดีๆฝนมันตกอ่ะ อันนี้ง่ายเลยสบายเลย แล้วก็มาวิ่งวนๆอยู่ที่เสาต้นนี้นะคะ ถ้าฝนตกนะ แล้วแบบเหมือนเราก็ล่อให้บอสวิ่งเข้ามาใกล้ๆเสา แล้วเดี๋ยวมันก็จะวิ่งมาชนเสาเอง แล้วมันก็จะตาย เหมือนแบบฝนมันตกใช่ไหม แล้วฟ้าก็เลยผ่านลงมาที่เสา แล้วบอสมันมาชน จบ <laughs> อยากจะให้เห็นภาพคือตลกมากเสียศักดิ์ศรีบอสที่สุด อ้าว แต่ว่าถ้า ดวงไม่เข้าข้างนะคะ ฝนไม่ตกเราก็ ต้อง พึ่งตัวเองนะคะ <laughs> ก็คือตีไปเรื่อยๆ ตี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  พยายามตีตีแล้วก็หลบเนาะ ถ้าเกิดว่า มาเป็นทีมก็แน่นอนดาบแท้ง คนอื่นก็ตีห่างๆไป จนกระทั่ง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราตาย เนี่ยใกล้ละ ดูนะ มันจะมีแบบว่าประมาณว่า ลงจากหลอดที่4มาหลอดที่3อ่ะ เดี๋ยวนะ มันวิ่งตามเรา มันเลยยังไม่ปล่อย skill ถ้ามันหยุดนิ่งเมื่อไหร่อ่ะ มันจะปล่อย skill แล้วมันเป็น skill ที่แบบ หลบไม่ได้อ่ะ เราก็จะตายแน่นอน ดังนั้น เราก็ พวกตัวบางๆอ่ะ ก็คือเนี่ย มันปล่อยแล้ว พวกตัวบางๆอ่ะ ก็จะต้อง ออกมานะคะ จากหลอดที่4มาหลอดที่3นะ ก็คือปล่อยดาบแท้งไป กรี๊ด ทำไงล่ะ เดี๋ยวมาตามฉัน ขอเวลาหน่อยได้ปะ ขอฮิวก่อนได้ปะ จากหลอดที่4มาหลอดที่3นะคะ แล้วก็ มีอีกครั้งหนึ่งก็คือจากหลอดที่2มาหลอดที่1เนี่ยเหมือนกันเลย คือต้องออกอะ ถ้าตัวบางอะ ไม่งั้นตาย หลบไม่พ้น แต่ก็อย่างที่บอกนะ ให้ใจเย็นๆ ยิ่งมาคนเดียวอ่ะ ก็ยิ่งต้องใจเย็นๆ ค่อยๆตี ค่อยๆหลบไป เพราะว่าสิ่งที่สำคัญของเราก็คือพยายามรักษาหัวใจไว้ ให้ไปเสียกับบอสสุดท้ายนะคะ ดูนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้จะลงหลอดสุดท้ายแล้วนะ ดูเลือดบอส ดูเลือดบอส เนี่ย พี่อย่ามาตามหนู เนี่ย ว้าย ตายเลยเห็นปะ กระโดดออกไม่ทันน่ะ มีแค่2 skill นี่แหละ ไม่ใช่2 skill skill แบบนั้นน่ะ2รอบที่เราจะต้องหลบ ถ้าเกิดว่า ตัวบางนะ ก็ยิ่งต้องหลบเลย แต่ว่ามันถ้าพวกตัวบางอ่ะ มันก็จะได้เปรียบตรงที่มันตีแรงใช่ไหมล่ะ ดังนั้นนะคะ สายตีก็อาจจะต้องตีตีโดดๆอะนะ ก็ต้องดูค่าทนทานให้ดี แต่ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ยากจริงๆ เราเคยเอาแอดมาลองโซโล่ดูเราว่ามันง่ายกว่าโซด้วยซ้ำอ่ะ น่าจะเพราะว่ามันตีแรงตีไวแหละ ป่ะ ไปต่อค่ะ เหลือหัวใจ2ดวงแล้วเนี่ย ต่อมา เดี๋ยวก่อน เป็นอันที่เราเกลียด เกลียดมาก <laughs> เกลียดกว่าตีบอสอีก ก็คือ นี่ หีบใบนี้ แย่มาก มันก็ไม่ได้ลงยากนะ แต่มันก็ยากแหละ ยิ่งถ้าเกิดว่าฝนตกนะ โอ้โห แบบว่า ตีบอสง่ายนะ เก็บหีบไม่ได้จ้า วนอยู่ตรงเนี้ย เนาะ ตกละ เดี๋ยว ขอเวลาหน่อยค่ะคุณพี่ ฉันเกลียดเธอมากเลยนะ ถ้าเวลาแบบมากับทีมอะ เราก็ต้องดูก่อนนะ ถ้ามีเพื่อนที่แบบกระโดดไปได้แล้ว เราก็ไม่กระโดดละ ถ้ามาคนเดียวก็เอาหน่อย ก็ต้องกระโดดหน่อยอะเนาะ โอ๊ย รำคาญ เฮ้ย ขอรอค่าทนทานแป๊บนึง ไอ้หลอดฟ้าๆเนี่ยเห็นปะ โอ๊ย คุณแม่ เห็นข้อดีของการมาเป็นทีมขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ย เห็นปะ ฉันเกลียดมากเลยเนี่ย ไปไปไป สักทีนะ สักที โอ้ แล้วมีแบบเวลาโดดยากโดดเย็นน่ะ แล้วเราเปิดได้กล่อง B นะ โอ้โห แสนเจ็บปวดใจอ่ะ เขินนะเนี่ย อัดคลิปแล้วแบบเล่นกากอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าบอกทริคแล้วกัน เงี้ยแหละ เราก็ต้องใช้ทริคช่วยนะคะ อ่ะ ต่อมาด่านนี้ อย่ามาตายฟรีๆแล้วกัน ที่การก็คือ เดี๋ยวมันจะขึ้นไฟเขียวกับไฟแดง ก็คือเราสามารถ เคลื่อนตัวได้ตอนที่มันเป็นไฟเขียว แต่ถ้าเป็นไฟแดงเราก็ต้องหยุดอยู่กับที่ เหมือนง่ายๆนะ แต่ถ้าเกิดพลาดแล้วตายมานี่คือเสียหัวใจ2ดวงเลยนะ รู้เปล่า เราเคยมาแล้ว สายเข้า โอ้โห หมดกันน่ะ กับที่สะสมมา ไปจ้า กระโดดไปเลยจ้า3ที ตอนแรก เนี่ย พอไฟมันดับปุ๊บ เราก็หยุด แต่ตัวเนี้ยต้องให้หัวหน้าทีมเป็นคนคุยนะ เราเคยแบบใครไม่รู้มาสักคนน่ะ แล้วเขาตายอ่ะ แล้วเขาเป็นหัวหน้าทีมอ่ะ แล้วเราก็เลยเปิดตรงนี้ไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ตอบเรา อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ บางคนก็จะตีมอนให้หมด แล้วก็จะสามารถไปที่วาร์ปตรงนั้นได้เนาะ แต่ว่ามันมีทางลัดทุกคน ใครจะไปคิดว่าเกมแม่งล้ำขนาดนี้อ่ะ มันก็คือลิฟต์นั่นเอง แต่เราต้อง ถ้ามาเป็นทีมเราต้องรอให้ทุกคนเข้าลิฟต์มาหมดก่อนนะ เพราะว่ามันใช้ได้ครั้งเดียว แล้วเราก็ไปเลย มาเจอบอสตัวสุดท้ายแล้ว เหมือนไดโนเสาร์อะ ไปกันเลย ตรงนี้นะ ถ้าแบบ มากับเพื่อนหรือว่าแบกใครมานี่จะต้องย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าเพิ่งตีบอส อย่าเพิ่งตีบอสรอก่อน ให้ตีพร้อมกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ใส่โค้ดเพิ่มหัวใจก่อน เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่สำคัญมาก มาดูนะ มันก็จะมี2จุดที่เรากดได้นะคะ จุดทางซ้าย กดขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนโค้ดที่เราสามารถใส่ได้ โดยโค้ดที่เราจะใช้ก็คือคำนี้ power overwhelming นี่นะ แล้วเราก็มากรอกโค้ดลงไปตรงนี้ ใส่โค้ดนะคะ แล้วก็พิมพ์เลย power over W H E L M I N G ตึ้ง เห็นไหม หัวใจเราเพิ่ม มาเป็น3ดวงเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะ แล้วทีนี้เราก็จะไปตีบอสกัน ช่วยตีไว้หน่อย แล้วสังเกตนะคะ บอสมันตี skill บอสมันจะค่อนข้างกว้างเนาะ ดังนั้นดูถ้าเราตีที่ใกล้ๆที่ประมาณใต้ท้องบอสอะเราก็จะสามารถหลบ skill ได้ค่อนข้างง่ายกว่า เพราะว่าพื้นที่มันแคบใช่ไหม แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ จนเลือดบอสอะลงมาประมาณหลอดที่ 3 แล้วบอสก็จะ เริ่มวางโกเลมอะมันจะมีโกเลมขึ้นมารอบๆตัวบอส ต้องตีให้มัน จนเราเห็นโกเลมก่อนนะ เดี๋ยวลองดู นี่เห็นไหมเห็นโกเลมปะ มันเป็นสัญญาณว่าบอสอะเขาจะปล่อย skill ที่แบบรุนแรงทั่ว map อะคือหลบไม่พ้นอะคือบางคนเขาบอกว่าให้ ตีโกเลมให้หมด แต่เราเคยลองแล้วมันไม่ไหวอะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือมาอยู่ตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็ กด heal เพื่อยื้อเวลา ถ้าเป็นแอสก็กดอมตะเนาะ ถ้ามาเป็นทีมก็คือโซช่วย heal ให้เพื่อน เพื่อยื้อเวลานะ เราจะทันไหมเนี่ย ขออีกหน่อย นี่นะ คือยังไงเราก็ต้องตายแหละ แต่เราก็ขอยื้อเวลาหน่อย แล้วหลังจากนั้นพอเราตายก็ไม่ต้องรีบกดเกิดนะคะทุกคน ให้เรารอจนกว่ามันจะ cooldown แล้วก็เกิดมาอีกรอบเพื่อให้เกิดเองอะ นี่เกิดเองแล้ว skill บอสยังไม่หมดใช่ไหม เราก็จะต้องตายอีกรอบนึง แล้วเราก็รอ cooldown เหมือนเดิม ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้เราจะเสียหัวใจไป 2 ดวง ดังนั้นเรา ถึงต้องรักษาหัวใจมาเพื่อเสียกับบอสตัวนี้นะ เห็นไหม skill บอสหมดแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือรอ heal ให้เลือดเราเต็มหลอดก่อน จำไว้นะ นี่นะหลอดที่ 3 ของบอสนะ ต้องวิ่งออกมาเลย มารอตาย <laughs> ไหนล่ะ HP เราไม่ฮิวแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่ายาหมด เอากดผิดกดผิด อ่ะ HP เต็มแล้วจ้า นี่ก็ ไปกันเลย ก็คุณบอสเขาก็จะมี โอ้ย skill ของเขา เกมอย่าค้างตอนนี้นะ ขอร้องเลย อ่ะ ทีนี้เราก็ตีต่อ โดนไหมเนี่ย โดนบอสไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าใครแบบตัวบางๆอะเนาะ เหมือนเดิมตีแถวๆใต้ท้องบอสก็จะหลบได้ง่าย และอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คืออย่างคนเล่นโซอะถ้าเรามากับเพื่อนเนี่ย อย่าลืมลิงก์เพื่อนด้วยนะ พยายามใช้ skill link ตลอด จะได้เป็นการช่วย buff ทีมให้ โอ้ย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 ออกมาไม่ทัน ติดเท้าคุณบอสได้ไงเนี่ย เอาเท้าหลบไปสิ อ่ะ ดูนะ ดูนะ เดี๋ยวจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรีบทำนะคะ ก็คือ นี่ พอบอสเลือดลดเหลือหลอดสุดท้าย บอสจะสร้างเกราะขึ้นมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามตี ดูตรงหลอดสีเหลืองๆอ่ะ เราต้องตีให้ลดหมดหลอดก่อนที่เวลาด้านล่างที่เป็นตัวหนังสือสีแดงอ่ะ มันจะหมด ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เกราะมันจะระเบิด แล้วเราก็จะต้องตายอีกรอบนึง นี่ เกราะแตกก่อนที่เวลาจะหมดแล้ว แสดงว่ามันก็จะไม่ระเบิด เราก็จะรอดนะคะ นั้นสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำก็คือตีบอสให้ตาย แต่ดูนะ หลังจากเกราะมันก็จะน่ารำคาญนิดหน่อย มันมีเหมือนมอนตัวเล็กๆอะมา แต่เราก็เน้นตีที่บอสเลยนะ พยายามตีให้บอสตาย แย่ เรียบร้อย ยากไหมทุกคน ก็โอเคนะ เราว่ามันก็ไม่ได้แบบยากมาก ฝีมือกากาอย่างเราผ่านได้อะ เราเชื่อว่าทุกคนก็ต้องผ่านได้เหมือนกัน โอเคเนาะ ก็อยากให้สู้ๆต่อไป อย่าเพิ่งท้อแท้ จะสายฟรีสายเติมก็ได้เหมือนกันแหละ เราว่าเรามาเล่นเกมอ่ะ เราว่าไม่รู้ดีถึงเราไม่เก่งขนาดนั้นแต่ก็มันดีนะ พยายามลงด่านหาทริคต่างๆมา มันดีออก โอเคค่ะ งั้นคลิปวันนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ไว้ถ้าเราแบบไว้ด่านใหม่ ไว้เวลถึงเปิดด่านใหม่ ถ้ารู้ทริคเดี๋ยวก็จะมาลงอีกแล้วกัน หมดมุกแล้ว ยังไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร ก็พาเพื่อนๆไปลงดันไปดูนั่นดูนี่ก่อนละกัน โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย